พาเพลิน พอ พอแล้วหยุดหยุดหยุดพอพอแล้วพอพอพาเพลินพอพอ พอแล้วไม่เหนื่อยเหรอ วิ่งตั้งสี่นาทีแล้ว ไม่เหนื่อยเหรอ โอ้โห แม่เจ็บแม่เจ็บ ไปพอนะนอนนะนอนนะพาเพลินนอนนะนอนนอนหน่อยแม่หอบแล้วเนี่ยหอบแหกๆแล้ว หอบแหกๆแล้ว ยัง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 เออเออ พาเพลิน โอ้โหป้ามาจัดการลูกป้าดิ พอแล้วนะนอนนะคนเก่ง คนเก่งนอนนะ นอน เอ๊ะเอ๊ะ นี่อยู่นี่ ฉี่ใช่ไหมโอเค
เป็นอย่างนี้มาได้เกือบครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงละอันเนี้ยที่เป็นแบบเนี้ย
อะไรอ่ะ
ต้องมากัดแม่
ไป
ต้องมากัดแม่เลย
เนี่ยเนี่ย
ดูดูดู
เนี่ยเนี่ย
ตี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 
อืม
ตี
ลงมา มันมันเหมือนมันผ่านอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ก็พานไงไม่เอาไม่ให้ไม่นั่นมันตีมันไง มองหางตาเห็นปะแม่โอตีมันไงเพราะว่าปลาเลือดสาดไปแล้วกัดแบบเมาบันยังไม่อยู่ พาเพลิน พาเพลินเอาการโซ่ไหม
ฮะ
เชือกผูกเชือกผูกเลยไหม
ล่ามไหมล่ามไหมเนี่ยโอ้ยมีมัน
เหมือนมัน
มันแกล้ง
เหมือนห้าเหมือนมันแกล้งแม่โอกับป๊า
แบบ มันมันแบบมันรู้ว่าอันไหนไม่ให้ไปมัน
มันไม่พอใจอันเนี้ย มันกำลังเห็นปะเห็นปะ
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ นี่เลยนี่เลย เหนื่อยป่ะเหนื่อยเหนื่อยก็นอนเหนื่อยก็นอนนะ
นอนได้แล้วลิ้นห้อยแล้ว
เหนื่อยก็นอนนะเออเหนื่อยก็นอน
นอนไปลูกปะ
เออครึ่งชั่วโมงแล้วนะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
วิ่งมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะแบบเนี้ย
ฮะ
ฮะ
เออ จะไปให้ได้นะไอ้รูนั้นน่ะฮะ มันมีอะไรมันไม่มีอะไร
กลัวมันจะตกอย่างที่กั้นไว้เนี่ย
อ่ะยังไงยังไงต่อ
เดี๋ยวมันตก ไปนอนนู่นเลย